มาแล้วค่ะ เมนูถัดมานะคะ เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อมากสำหรับภาคเหนือนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือน้ำพริกอ่องนั่นเองค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะผัดเครื่องแกงกับน้ำมันเมล็ดชาค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามีสารธรรมชาตินะคะที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจด้วย รวมถึงมี
ค่ะ ไขมันนะคะโอเมก้า369ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมอง
และที่สำคัญนะคะ น้ำมันเมล็ดชาสามารถใช้กับอาหารทอดหรือผัดที่ใช้ความร้อนสูงได้ค่ะ
ซึ่งการปรุงรสครั้งนี้เราจะค่อยๆเติมนะคะน้ำปลาลงไป
ค่ะ
น้ำตาลค่ะ ถั่วเน่าเนี่ยก็ต้องนำไปย่างก่อนนะคะแล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ
แหลมมากเลย เสร็จแล้วค่ะ เมนูสุขภาพนะคะ ที่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ
ที่สำคัญนะคะเมนูนี้เป็นเมนูที่นกปลื้มมากค่ะเพราะเป็นฝีมือของน้องจ๊ะจ๋าล้วนๆเลยถ้าจ๊ะจ๋าทำได้นะคะน้องๆที่บ้านก็ทำได้เหมือนกัน
<laughs> พี่นกอะ